ดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาแล้วค่ะมาพร้อมกับรถกระบะหล่อๆนะคะสีสันสวยละมุนตามากๆเลยค่ะทุกท่านสีนี้นะคะถูกใจแอดมากๆนะคะ Isuzu D-MAX ปี06ค่ะสดได้และผ่อนได้ด้วยนะคะ ราคา 115,000 บาทค่ะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ D-MAX 2.5 เครื่องยนต์ดีเซลรถปี06เกียร์ธรรมดากระจกมือหมุนค่ะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ภายในสะอาด สีสันยังสวยนะคะ รถพร้อมใช้เลยค่ะ วิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ ทะเบียนพร้อมโอน ภาษีพรบปี 67 ค่ะ ได้ทั้งสดและผ่อนนะคะ ในราคา 115,000 บาทเท่านั้น ราคานี้ถูกนะคะทุกท่าน ถูกน่าใช้เลยทีเดียวค่ะ สนใจจะจัดไฟแนนซ์นะคะ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ หรือสำหรับท่านที่ต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถยนต์นะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์ยังไงเน้นโทรเลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ เป็นเบอร์โทรผู้ขายรถคันนี้ค่ะ พิกัดดูรถได้ที่ตัวเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ นัดหมายล่วงหน้าค่ะทุกท่านเพื่อเข้าไปรับชมสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ สวัสดีค่ะ